เจ็บบ้านตัว กี่ตัวพี่ น่าจะหลาย เปิดนี่เหรอ เปิดฝั่งสองชั้นหน่อยพี่รับตีหน่อย ไอตัวสองชั้นมันอะวิ่งข้ามไปอู่ใช่พี่ พี่มันอะขับรถไปเอาพี่ละ ไม่เห็นผมไม่สัตว์ เข้าบ้านเล็กก่อน ตัวพี่ วิ่งกันกำลังวิ่งอ่ะเข้าอู่ไปหนึ่งแล้วก็ บ้าน พี่อู่พี่เห็นปะหน้าอู่เข้าอู่ไปละ ที่นี้ลากรถมาหากูไอ้สัตว์ลากผีมาหากู ใช่ใช่ ถ้ามันวิ่งแต่ผมจะขอ แต่ พี่ ผมมี สองชั้นมีสองตัว หน้าบ้านไม่มีเลยพี่ไม่มีใครเลยเหลือตู้กับสองชั้นสองชั้นจะ สองชั้นมันวิ่งไปแล้วพี่เห็นปะ เตไปไหนไม่รู้ วิ่งไปฝั่งตัวทีเออใช่แล้วก็มีอยู่บนบ้านอีกตัวนึง แต่ผมเจ้าคอปะเฮียน่ะ ตาย พอตายเลยยัดแม่ รถเหรอ ตรงไหน ตรงไหนพี่ เดี๋ยวเขาสองชั้นว่ะพี่ ให้ผมวิ่งข้ามไปวะ ให้ผมวิ่งข้ามไปวะอันนี้พี่หน้าบ้านเก็บของอยู่ ในบ้านเคาะไม่ได้พี่ ผมวิ่งข้ามมาช่วยพี่แล้ว ผมวิ่งข้ามมาช่วยพี่แล้วพี่ที่รัก โหลูกซองพี่พี่มันอีก พี่มัน คนละแคนกันไม่ใช่เหรอ มันโดนเคาะพี่ โดนเคาะพี่ ถ้าพี่เข้าไปฝั่งได้สวยพี่ตัวเดียวตัวเดียว ไซก้าพี่ ไซก้ามา ไหลละ เจ็บพี่มา หลังบ้านมา หลังบ้านมาอีกหนึ่ง เอาเลยพี่ตัวเดียวเดี๋ยว เจ็บพี่เจ็บ เอากูตายพี่มันเจ็บสวย โหแม่งโคตรเจ็บไอ้เหี้ยไซก้าไม่เดียวเลย น่าไปวัดกับแม่งไงไอ้เหี้ย ผม ลงตัวป่าได้ป่าวะ ครับพี่ ลงตัวเปล่านะโอเค จะซื้อดิเอ้าแล้วตู้ผมอ่ะพี่ไม่ลงเหรอ สวยพี่ชาย โอ้ยพี่โอ้โหพี่แคนแดงเกิดเอ้ยแคนน้ำเงินพี่กระเป๋าใหญ่โอ้โหปืนกูไม่มีด้วย มีแต่โมติสนะผมอะไอ้เหี้ย ตีแต่ผมวิ่งอ้อม85นะโอเค วิ่งเข้าสองชั้นไปสองตัวพี่ มันโดนยิงอยู่พี่ กลับมาสองชั้น บ้านตู้อะพี่เคลียร์ยังพี่เจ แล้วกูวิ่งเข้าถึงวอลเนี่ย ไปจับปืนโมซินเนี่ย เอาพี่ตายเห รอ
User joined your channel.